คีย์ผิดนะครับผม น่าจะกรอกผิดเดี๋ยวเราไป ปั่นเครื่องที่มัน มีโอกาสเจอน้องฮันหน่อยครับผมนั่นไง อุยจะเอ ได้ผลครับ น้องมาหาถึงที่ ไปต่อเขาวิ่งเร็วทำไมวิ่งไม่เร็วอ่ะ อ๋อพี่คิวโดดหน้าต่างมาแล้วนะครับผม ไปต่อเขาไปต่อ ตื่นเต้นตื่นเต้น มีกระโดดข้ามไม้ด้วยครับผม ข้ามไม้ไปวิ่งแถวโน้นสักแป๊บหนึ่ง น้องน่าจะเปิด กระจกฉะนั้นเราไปไกลมากไม่ดีครับผม มีฮัน2ตัวเหรอโอ้ลีโอก็มาอีกสบายละ ไม่มีสาบลีโอด้วย ตีไม่โดนครับผม โอ้โหรักอะไรกันขนาดนี้ อันแน่ ไปต่อครับผม ใจเย็นๆครับผมให้คิวได้ โอ้จะรักอะไรกันขนาดนั้น โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ นั่นไงโดนจนได้เลยพี่คิว สงสารพี่คิวเถอะ ตัวเดียวก็พอครับผม2ตัวไม่ไหวจริงๆครับตัวไหนเนี่ย ตา ไปทางนี้ต่อครับผมไปทางนี้ต่อ ขึ้นมานี้ครับขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ท่ออยู่ตรงนี้นะครับผม ซื้อของก่อนครับผมโอ้โห เฮ้ยตื่นเต้น